สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการทำ Reaction Animation เรื่อง
ตำนานจอมยุทธ
ไม่ ไม่ เราลืมชื่อไปหมดแล้วทุกคน ถังซานนะคะ
ก็ใช่ไงเออ
เอออะไรชื่อเต็มๆคืออะไร
อนิเมะจำสำนักตำตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักถังเลิศภพจบแดน
เออคือตอนเนี้ยงงไปหมดแล้วทุกคนเพราะว่าอัดอัดงงไปหมดหลายเรื่องมากนะคะทุกคน
อี พี ที่ เก้าสิบเก้า
ใช่แล้ว เก้าสิบเก้า นะ ก็นั่นแหละจากที่เขาเรียกว่าอะไรกำลังจะสู้กันสองสาวกำลังสู้กันมีอุ๋ยเฮาเป็นเดิมพันนะคะ
ความหักมันจะมีสองคนเท่านั้น
นะ วันนี้มันจะจบยังไง มันจะได้รู้ผู้ชนะไหม
เออ
เออ นะทุกคน
ใครจะได้อีห้าวไปครอง
เออ แต่ว่าก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
แล้วก็
เหมือนเหนื่อย
สามารถให้กำลังใจเราโดยการสมัคร Membership ได้นะคะ
สมัคร
ทุกคนก็จะได้ดู
คลิปก่อนค่ะ
คลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเลย
ครับรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า เราก็ยังมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะ
ทุกคน
โอเคทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะสู้กันยังไง
ขอบคุณ วี ที วี จ้า
ไปจ้า
ตอนที่ เก้าสิบเก้า
นึกว่าไม่มีเสียง ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ตงเอ๋อหวังชิวเอ๋ออยู่เดี๋ยวนี้
ความมันควรจะมีสองคนเท่านั้นเธอ
พวกนางไม่ได้ยินข้า
ฉันยอมก็ได้
อะไรอ่ะ
อุ๋ยเฮาเขาเหรอ
เอา
ในเมื่อพวกเจ้ารู้แล้ว
อ๋อ
ว่ามีแค่
หาเธอลูก
ที่จะได้ความรักจากอุ๋ยเฮา
ถ้าเธอรู้
ทำไมการต่อสู้ของพวกเจ้ายังไม่มีบทสรุปอีก
อ้าวเขาโดน
อ้าว
เขาก็เลยโดนทำร้ายไปเรื่อยๆเหรอ
ว้า
คงต้องยกระดับการทดสอบ
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
ฮะ
หยุดนะ อย่าทำร้ายอุ๋ยเฮา
โอ้ยโอ้ย
งั้นข้าจะเลือกให้พวกเจ้าแล้วกัน
โอ้ยทำไมทำไมโดน
แค่เจ้าคนใดคนหนึ่ง สังหารอีกฝ่ายหนึ่งได้
เอ้า
เขาก็จะมีชีวิตรอด
เชี่ย
และสำหรับคนที่มีชีวิตรอดก็จะได้อยู่กับพวกอุ๋ยเฮา
โหแรงมาก
หรือจริง ๆ แล้วแค่จะแกล้งแกล้ง
แห่งความตายแล้ว พวกเจ้ามีเวลาตัดสินใจแค่สามวินาที
แล้วถ้าเขาเลือกจะไม่สู้กัน
อืมหายใจก็หมด
สาม
ก็ต้องจับจับจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
สอง ไม่นะ
โอ้ยอย่าดี
เจ้าตัดสินใจหรือยัง
เจ้าตัดสินใจหรือยัง โอ้ยเอา หรือว่ายอมแพ้ข้ายอมแพ้
มาเถอะ
เป็นความรักอ้าว นึกว่าจะแบบยอมแพ้เป็นรักที่บริสุทธิ์ ไม่จะสู้
ไม่
ข้าจะต้องชนะเจ้า
โห
เข้าไป
อีเฮาก็คือจะตายแล้ว
นี่เป็นแผนร้ายที่ท่านเทพสร้างขึ้น
เออมันเป็นแบบแผนหรือเปล่า มันต้องจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
จริงเพราะนี่มันคือบททดสอบอะไร จะมาสู้กันเพื่อผู้ชายมันใช่เหรอ
พ่อแม่รู้พ่อแม่ตีแล้วเนี่ย
อืม ชิวเอ๋อไม่ใช่ชิวเอ๋อ มันมันหมายถึงว่าแบบที่เขามีแบบตานู่นนี่นั่นอยู่ที่หัวเขามันดูแบบอาจจะเป็นร่างแปลงร่างกายอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อุ้ย
เจ้าตั้งใจจะไม่หลบนี่เป็นการตอบแทนน้ำใจที่เจ้าช่วยอุ๋ยเฮาแต่เจ้าวางใจได้ครั้งนี้ข้าไม่ยอมแพ้เจ้าแน่ยอมให้แทงครั้งหนึ่งข้าถึงจะสู้ด้วยความสุขอย่างสบายใจ ได้เลย
ก็คือ
แสดงพลังของเจ้าออกมา
เหมือนชดเชยกันไป
ข้าต้องเป็นผู้ชนะ
อีข้าวจะขิดแล้ว มันเป็นกลลวงแล้ว
อืม
ปีกกิโยติน
กิโยติน
ทักษะที่ห้า มังกรทองคำราม ทักษะที่หกระบำผีเสื้อเทพี
โอ้ย
ทักษะที่หกมังกรทองกระหายเลือด หอกเทพมังกรทอง ทักษะที่ห้าเทพีแห่งแสงประทับร่าง
โอ้ย อะไรอะเลือดเหรอ หา โอ้ย หวีเฮาไปไหนแล้ว
อยู่เดี๋ยวนี้ พวกเจ้าถูกหลอกใช้แล้ว
หลอกใช้ อะไรคือหลอกใช้
เจ้านี่เอง
ข้าก็แค่ทำให้สองคนนั้นแสดงความปรารถนาในใจของพวกนางออกมา ความรักเป็นจุดอ่อนของพวกมนุษย์อยู่แล้ว ข้าคือเทพผู้จัดการความรัก พวกนางเลือกที่จะพุ่งไปยังความรักของตนใครก็ขวางไม่ได้ วันนี้ จะมีแค่คนเดียวที่รอดออกไปจากหุบเขาฟ้าดินถามรัก
อืม
นี่คือทางเลือกของพวกนางเอง
เจ้าไม่ใช่เทพแห่งความรักแต่เป็นเทพชั่วร้ายที่เอาความรักมาล้อเล่น
ล้อเล่นกับความรักเหรอ
เนี่ยดูเป็นนางอะดูดิมีริ้วๆ
อืม
ท่านพี่ชิงท่านได้เป็นเทพแล้ว
อะไร
อืม
เขาโดนฆ่าจากคนที่ไว้ใจอย่างเงี้ยเหรอ
อู้จริงด้วยเตยเมื่อกี้ได้เสียงมีด
อืม
ท่าน
เลยเก็บความแค้น
เขาก็เลยแบบไม่เชื่อความรักอีกอะไรเงี้ย
ขอสาบานต่อขุนเขาสุริยันจันทรา
เราไม่มีอยู่จริง นี่ไง
อืม
จะไม่แยกจาก จนชั่วชีวิต
โดนหลอก
ข้าที่เคยถูกความรักกักขังไว้
อืม
ข้าที่เคยถูกความรักทรยศ
อืม
ข้าเท่านั้นที่รู้ดีว่าความรักในโลกนี้คืออะไร
เห็นเห็นเห็นมี เห็นคนมีความรักไม่ได้อะ
กริดสังหารเทพชิงเอาโอกาสรอดของข้าไป
อืม
เมื่อวันเวลาผ่านไป ความแค้นในใจข้าก็ยากจะคลายลงได้ ข้าตื่นมาพร้อมกับความเครียดแค้นชิงชัง
ต้องไปฆ่าอีผู้ชายคนนั้นนะที่จริง
ข้าจะทำลายความรัก
อืม
ทั้งหมดบนโลกใบนี้
เนี่ย
ไม่ใช่มาทำร้ายคนอื่น
กำลังก็มาทำลายความรักคนอื่นเขาหมดเลย
ข้าจะฆ่าพวกนางทุกคน
เอ้าอีดอก
อืม
และสำหรับคนที่รอด
อ่ะ
ก็ไม่มีวันได้รับความรักเพราะว่านางลงมือฆ่าอีกฝ่าย
เอา ก็ไม่มีวันได้รับความนางคิดแผนเอาไว้แล้ว
นั่นอะไร
อืม ไม่มีใครได้เพราะนางไม่ได้
ใช่ แสงนี่คืออะไร โอ้ยย่าเงินคราม
หยุดเถอะเทพแห่งความชั่วร้าย
ที่เป็นความชั่วร้าย
เจ้าสามารถกลับมาเป็นเทพได้อีก เหตุใดจึงใช้ร่างเทพแห่งความรักมาสร้างความวุ่นวาย
โอ้
ท่านเทพราชันผู้สูงส่ง นึกไม่ถึงว่าจะทำให้ท่านออกมาจนได้ จริงสิ
โอ้
ในนี้มีคนสำคัญของท่านอยู่ด้วยนี่ ต่อให้ข้าฆ่าพวกนางแล้วท่าน จะทำอะไรได้ล่ะ
มีคนสำคัญของท่าน อยู่ด้วย
หากอยู่ในแดนเทพ ต่อให้ข้ามีร้อยคนยังไงก็สู้ท่านไม่ได้
อืม
แต่ที่นี่คือโลกมนุษย์ กฎของโลกก็คือไม่อนุญาตให้ท่านเข้ามายุ่งกับโลก ท่านเป็นเทพ จึงถูกจำกัดด้วยกฎของแดนเทพแต่ข้าไม่ใช่ ข้าตายไปนานแล้ว ข้าเหลือเพียงจิตชั่วร้ายที่อยากแก้แค้น กฎไหนก็ขวางข้าไม่ได้ ถึงจะเป็นเทพราชัน ก็ช่วยมนุษย์ไม่ได้สักคน
การต่อสู้ระหว่างเทพ ข้าทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ ข้าต้องช่วยตงเอ๋อกับเพื่อนๆออกไปจากที่นี่ให้ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
คือแบบสภาพแบบจะตายแล้วจริง
จะไม่รอดแล้ว
ๆเฮ้ย โอ้ยเอา
เพลงขึ้นตอนจบ
ยังสู้กันอยู่
เข้าถึงพรมแดนแห่งความตายแล้ว แค่เจ้าคนใดคนหนึ่งสังหารอีกฝ่ายหนึ่งได้ เขาก็จะ
โดนเขาหลอกแล้ว
อืมเลิกไหม
เลิก
คิดก่อนเดี๋ยวตั้งสติ
เราหยุดกันเถอะ
เออ
ความรักไม่ใช่แบบนี้
จริง
ต้องไม่เห็นแก่ตัวไม่ใช่หวังครอบครอง
นะอุตส่าห์สู้กันตั้งนาน
เจ้าไม่ใช่เทพความรักเจ้าไม่รู้ว่าความรักคืออะไรความรักคือนิรันดร์ที่ร้อยเรียงแสงและเงา กล้าหาญและเติบโตในความแตกสลาย
อืม
หากวันนี้มีใครคนหนึ่งต้องตายเพื่ออุ๋ยเฮา คนคนนั้น ก็ต้องเป็นข้า
อืมยอม
ตงเอ๋อเจ้าจะทำอะไร
โอ้ยเอา แล้วแต่เราจะตายจริงไหม
นั่นดิ
อุ๋ยเฮา ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าตายหรอก
อาจจะไม่ตายเพราะว่าแบบเป็นคือรักแท้อะไรอย่างเงี้ย This is love
เอายังไงต่อล่ะทีนี้ ทีนี้จิตไปที่ไหน มานี่เหรอผีเสื้อมานี่ โอ้ย เหมือนมาช่วยแล้ว
อุ๋ยเฮา
ตงเอ๋อ
ข้าเชื่อในพลังของเจ้า ว่าจะต้องพาทุกคนไปจากหุบเขาฟ้าดินได้แน่
เป็นเทพความรัก แต่จะเหยียบย่ำชีวิตและความรักไม่ได้
เขาว่านางไม่ใช่เทพ
ไม่ใช่เทพ แล้วนางเป็นใคร
ข้าตายไปนานแล้วข้าเหลือเพียงจิตชั่วร้ายที่อยากแก้
ข้าเข้าใจแล้วเทพความรักตายแล้วเทพความชั่วร้ายจึงมาสวมร่างเธอแทนแต่ก็เป็นแค่วิญญาณ เวทมนต์วิญญาณจะต้องมีผลต่อนางแน่ ตงเอ๋อเจ้าจะไปไหน
น่ารักความรัก
เหมือนหลอมรวม
เฮ้ย
แค่เวทมนต์วิญญาณระดับต้นจะทำอะไรข้าได้
ลองดู
ลองดู
เกิดอะไรขึ้น
พวกเจ้า เจ้าทำได้ดีมาก สหายเก่า ได้เวลาของเจ้าแล้ว
สหายเก่าคือใคร
มือกุมสุริยันจันทราเก็บดวงดารา โลกนี้ไร้
มีไหลเคอร์สื่อเหรอ
อาจารย์มาแล้ว
นั่นไง มีไหลเคอร์สื่อ
เทพมรณะ ไม่สิ ในนี้พลังของเทพจึงถูกจำกัด
หล่อ
นี่ท่านเป็นใคร
ท่านเป็นใคร
เออ
อาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มาแล้ว
ข้าคือภัยพิบัติแห่งนรกสวรรค์
ว้าว
เทพนักเวทแห่งความตาย
เท่มาก
โอ้
ตายจ้ะ
ตายเลย
วิญญาณ จงเปิดเถิด
ประตูวิญญาณ ดูดนางกลับไปเหรอ
เอากลับเข้าไป
เออเหมือนผู้คุมวิญญาณมาแล้ว feeling ยมทูต
จริง
มาตามตัวเธอกลับไป
อ้าว
ค่ะ
การ
โอ้ค่านางคนเดียวเยอะมากเลยนะ
ใช้ทั้งหมดที่มี
อ๋อกำจัดพวกปีศาจด้วย
แค่มดตัวเดียวกล้าประกาศสงครามกับเทพกันเหรอ
อือหือ ว้าว
นี่
เย้ย
อืม ต้องไปเลยต้องไปเลย โอ้นึกถึงตอนที่นางยังเป็นเทพแห่งความรัก
อืม
ขอบใจมาก ว่าหวีเฮา
เหมือนปลดปล่อย
ขอบคุณท่านผู้ยิ่งใหญ่ด้วย
ทำให้รู้ว่าความรักมีจริง
อืม
เทพแห่งความรัก
ตุยแล้ว ตายไปแล้ว
เทพแห่งความชั่วร้าย
เอา
กลายเป็นร่างของนาง
อยู่อันดีแดนโดดเดี่ยว
ชิงหลาน
ที่ทำให้เกิดเทพแห่งความชั่วร้ายขึ้นมา
อีหลายเคอสื่อ
แน่กลับมาละหล่อเชีย
เนี่ย
เอ๊ะจบแล้วทุกค้
อืม เย จบแล้วค่ะ
น ใช่ ก็คือนั่นแหละเนาะอย่างที่เราคิดกันเนาะแบบ
ใช่
ความรักมันไม่ใช่แบบนี้เออแล้วแล้วสุด
อืมเธอมาเออทำมาหาให้เรียนรู้
จริงแล้วแล้วสุดท้ายก็คือ
โดนปลดปล่อย
โดนปลดปล่อยด้วยความที่ ต้องเรียกว่าอะไรตรงเอ๋อเป็นคนแบบรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยเพื่อคนที่เรารักมันไม่ควรเป็นเรื่องแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นั่นแหละแต่ว่ากว่าที่จะเอะออกขึ้นมาได้อุ๋ยเฮาเกือบละ
อืม ใช่ กับคริสแล้ว
เกือบ
สู่คริสแล้ว
สู่ขิต <laughs> เพราะว่าโดนหนักมากโดนหนักมากจริง
เออมัน เจ็บอยู่นะ
ใช่
โดนแบบ
เอื้อเอื้อมากเลยอ่ะเออไหนจะโดนรัดโดนอะไรอีกรู้สึกว่า
ไม่ไหว กว่าจะ คิดได้นะคะ
หนักหนามากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าชิวเอ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปใช่ชิวเอ๋อจริงไหมเพราะมันดูมีไอ
เออเออ
สัญลักษณ์ดอกดอกไม้ของเทพแห่งความชั่วร้ายอะไรอย่างงี้อยู่ด้วยในในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ในหุบเขานี้อีก
ใช่ นาน
นานแค่ไหน เพราะว่าเป็นบททดสอบที่แบบถือว่าหนักหนาแล้วก็ยาวนานเหมือนกันนะ
อืม
เออ นี่รู้สึกว่าแบบนั้น
น่าจะยังอยู่อีกแหละ
จริงแต่ว่า
ไม่ออก
อี พี นี้ก็คืออาจารย์มา
อืม
อีหลายคือสื่อมาช่วยลูกศิษย์ไว้ บวกกับท่านเทพนั่น ใช่ถังซานสักในร่างสักร่างหนึ่งปะนะ
เออ นี่ก็คิดว่าใช่นะ
เนอะไม่แน่ใจ
เดาๆนะเดาๆเดาๆ
การที่เขามาปรากฏตัวที่เทพแห่งความชั่วร้ายพูดว่าเพราะว่ามีคนสำคัญของท่านอยู่อะ
เออ เออ
หมายถึงใคร
มันจะสำคัญล่ะ
ล่ะ นั่นน่ะสิมี
ใช่
อยู่ตรงนั้นก็
อืม
สองสามตัวละครนะทุกคน
นะคะ
ดูแล้วจะมีเรื่องราวอีกมากมาย ความลับนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะเนาะตอนนี้ก็
จริง
เก้าสิบเก้า แล้วอะ
อืม
คือเราไม่แน่ใจอะว่า
เก้าสิบเก้าแล้วอะ
ว่าว่าว่ามันจะจบที่แบบเหมือนตอนเหมือนที่เราเคยพูดไปเหมือนจะร้อยห้าป่ะ
อืม
เหมือนมีคนมาบอกว่าอาจจะเป็นแบบช่วงแบบ feel แบบพักเบรก
อ๋อพัก
ก่อนที่จะแบบมีต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
มี ต่อ
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน
ที่ ตอนตอนภาคหนึ่งเขาก็พักไป
ใช่
ช่วงหนึ่ง
เออนั่นน่ะสิทุกคนก็ก็ลุ้นเหมือนกันนะ เพราะว่านี่มัน เก้าสิบเก้า แล้วถ้าแบบร้อยห้าจริงคือมันอีกนิดเดียวมากๆเลยสำหรับแบบช่วงหนึ่งเพราะว่าจริง ๆ จะให้มันจบเลยคิดว่าเป็นไปไม่ได้อะ
มันน่าจะยังไม่จบ
เพราะว่า
นี่มันยังไม่ไปไหน
เออเนื้อเรื่องมันแบบดูมันน่าจะเยอะกว่านี้มากๆอะไรเงี้ยเนาะ
ถูก
ก็เดี๋ยวมาติดตามรอดูไปด้วยกันนะคะทุกคนวันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย